กล่องหน้าตาแปลกๆเนอะ แล้วไม่เคยเห็นกล่องแบบนี้นะ จริงๆ เป็นแบรนด์ใหม่จากประเทศจีน ไม่เคยเห็นกล่องแบบนี้เลย แกะกล่องรอรีวิวนะครับ อ่านออกไหม irunsvan ใช่ไหมอ่านชื่ออย่างนี้ป่ะ ตัว I ตัว R ตัว U ตัว N แล้วก็ตัว S V A N irunsvan ป่ะ น่าจะใช่นะ คู่นี้ก็เป็นผลประกอบการของ Payday นะครับ28 เดือน 25 เดือน 8 ผมก็จัดมาเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยที่เอาคู่นี้มาเนี่ยก็ มีเพื่อนๆหลายคนถามมาเยอะ ถามมาทุกช่องทางเลยว่าพี่ ว่าเนี่ยพี่ปอนะครับได้ลอง irunsvan หรือยังครับอ่านชื่อนี้เปล่าวะน่าจะชื่อนี้มั้ง อยากให้ลองหน่อยอยากให้รีวิวหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ลองเข้าไปดูว่าเอ๊ะมันยี่ห้อนี้มันยังไงนะ ก็ไปเจอว่าอ๋อราคาก็ไม่แพงนะครับราคาประมาณแบบ 1,000 2,000 อะไรเงี้ยก็อ่ะลองดูแล้วกัน อยากรู้ว่าตอนนี้ รองเท้าจากประเทศจีนเนี่ยนะครับก็ลองมาหลายแบรนด์แล้วอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าแบรนด์เนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แกะกล่องรอรีวิวก่อนเลยแล้วกันนะครับ จำไม่ได้ว่าคู่นี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ รุ่นอะไรก็จำไม่ได้เหมือนกันเนี่ย ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยแต่เดี๋ยวตอนคลิปที่เรารีวิวเต็มๆก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีว่ามันชื่อรุ่นอะไรนะครับโอ้แกะกล่องมาดีจังเลยเขามีแถมถุงเท้ามาให้ด้วย แถมถุงเท้ามาให้ด้วยนะครับ รองเท้าจีนนี่เขาก็แถมของเยอะเนอะ นี่โอ้ดีนะแถมถุงเท้ามาให้ด้วย ชอบดมกลิ่นอะ กลิ่นของใหม่แล้วก็กลิ่นของเมืองจีนเนี่ยจะมีกลิ่นแบบเฉพาะตัวของเขาอยู่อะ มาแล้วครับ นี่ irunsvan นะครับ ขอโทษจริงๆว่าจำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิป นี้แล้วแกะกล่องคู่นี้แล้วเนี่ยก็ถ้ารู้ว่ามันรุ่นอะไรก็ช่วยบอกกันด้วยก็แล้วกันนะครับ เป็นภาษาจีนหมดเลยอ่ะเราก็ไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิอ่ะ มีอะไรอีกบ้างนะไม่มีละมีแค่นี้แหละรองเท้าอย่างละข้างนะครับ กับถุงเท้าอีกหนึ่งคู่ที่แถมมาให้เรา เอาข้างนี้ดีกว่า อ่ะหมุนตัวดูหนึ่งรอบหน่อย หมุนตัวดู หนึ่งรอบ ดูซิเป็นยังไงบ้าง ดูทรงดูดีไซน์ของมันแล้วเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับคอมเมนต์บอกกันทีคอมเมนต์บอกกันที นะ ขอดูเลยแล้วกันว่าซื้อมาเท่าไหร่ จำไม่ได้แต่คิดว่าไม่แพงอ่ะคู่เนี้ย คิดว่าไม่น่าแพงมากน่าจะพันต้นๆมั้ง 1,200 บาท irunsvan Heat 1.0 Nylon Carbon Plate irunsvan Heat 1.0 นะครับ 1,200 คู่นี้ผมได้มา 1,200 บาท Upper หน้าผ้า เป็นผ้าถักเป็นผ้าใยสังเคราะห์แน่นอนนะครับแล้วก็โปร่งมาก โอ้โหเนื้องานแบบนี้ โปร่งจนเห็น insole ด้านในเลย ดูสิ เอาเข้าไปใกล้ๆแล้วกันนี่ เห็นปะโปร่งจนเห็น insole ด้านในเลยเพื่อนๆดูนะ insole ถอดได้ไหมถอดได้เห็นปะ insole สีชมพู แปลว่า มันโปร่งจนเห็น insole ด้านในเลยอะ upper ดีนะดูแล้ว ดูจากงานภายนอกแล้ว upper ใช้ได้นะครับ โปร่งดีนะ เชือกรองเท้าเป็นไนลอนธรรมดาไม่มีอะไรลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับเป็นแบบบางแล้วก็ มีอะไรนะ ไม่มีอะไรบุนุ่มเป็นพิเศษนะครับตรงนี้ เว้าเข้าข้อเท้าพอดีนะฮะดีไซน์ ใส่ใจนะครับให้มันเว้าเข้าข้อเท้าพอดี รอบข้อเท้านี้บุนุ่มด้านในนะ ไม่ได้ขึ้นมาถึงด้านนอกนะครับ รองเท้าในราคาประมาณ1,000 กว่าบาท ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คงมีต้นแบบที่ดีแหละแต่เราไม่รู้ว่าเขาใช้คู่ไหนเป็นต้นแบบ โฟมไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรแต่จับสัมผัสแล้วก็ ดูมีความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นดี กด พอไหว น่าจะแน่นอะโฟมน่าจะแน่น หน้าเท้าแน่นมากเลยครับตรงนี้แน่นมาก ตรงนี้ยังพอกดได้อยู่แต่ตรงนี้แน่นมากหน้าเท้าแน่นมาก <coughs> ส้นเท้านี่กดไม่ลงส้นเท้านี่กดลงนะแต่หน้าเท้านี่กดยาก โฟมน่าจะ feel แบบแน่นๆอ่ะผมว่านะ เอาโซ มาเต็มๆด้านหน้า ส้นเท้าตรงกลางเว้าไว้ตามสมัยนิยมนะครับแล้วก็เว้าผ่าตรงนี้ผ่า midsole ตรงนี้ออกลดน้ำหนักนะครับ โอเค ด้านหลังมีภาษาจีนด้วย4ตัวอ้าวละ ใครเก่งภาษาจีน ช่วยแปลให้ผมหน่อย อ่ะแช่นี้สัก10 วิแล้วกันเพื่อนๆคนไหนที่เก่งภาษาจีนช่วยแปลให้ผมนิดนึงว่ามันแปลว่าอะไร โอเคนะ ฝากหน่อยนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ใครใส่คู่นี้แล้วบ้างเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกทีมาคุยกันอยากรู้เหมือนกัน อ่ะชั่งน้ำหนักนิดนึงนะครับ10คู่นี้ เฮ้ย เดี๋ยว ชั่งเดี๋ยวนะ ไม่ผิดใช่ไหมอะ แป๊บหนึ่ง คือที่ตกใจเนี่ยเพราะว่ามันเบา มากเลยไงก็เลยแบบเดี๋ยวนะ ถึงขั้นร้องเฮ้ยเลยอะเอาใหม่ แม่ ตกใจหมดเลย255กรัม คือเมื่อกี้ตอนมันชั่งอ่ะ มัน140ไงเลยตกใจเฮ้ย มันจะเบาอย่างนี้ได้ยังไง255กรัมครับ เดี๋ยวขนาดเท่าไหร่ขอดูก่อน คู่นี้ผมไม่ได้เป็น10 US นะคู่นี้มันจะเป็น275 CHN นะครับ43 EUR 9.5 US คือปกติรองเท้าจีนผมจะเลือกลดไซส์ลงมาเป็น 9.5 นะครับคือลองก่อนคู่แรก อยากรู้ว่าถ้า sizing มันคล้ายๆกันกับแบรนด์อื่นเนี่ยก็จะได้ค่อยว่ากันอีกทีโอเคเมื่อกี้255กรัมในขนาด10 US นะครับเดี๋ยวลองดู ลอง ใส่ดู ว่าเป็นยังไงบ้าง Heat 01 Nylon Carbon Plate ตกลงเป็นไนลอนหรือเป็นคาร์บอนวะ ว้าว แน่นเลย แน่นแบบนี้ โอ้โห แน่นเลยนะฮะ เด้งดีด้วยนะฮะแน่นๆอย่างนี้เด้งมันแน่นอน feeling แบบนี้ก็คุ้นเคยดีนะครับ เป็นรองเท้า ใส่คาร์บอนจริงๆที่แบบ แน่นเลยอะ โอเค เข้าใจ feel แล้วคู่นี้ ผมว่า น่าจะ ผมว่าเพื่อนผมเนี่ยที่ชอบแบบ feel แบบแน่นๆนะ แข็งๆหน่อยอะน่าจะชอบคู่นี้ นะครับ เราจะแซวกันว่ามันคือรองเท้าแบบเขียง อันนี้ก็แบบเขียงติดสปริงอะ ประมาณนั้น feeling ประมาณนี้เอาแค่สัมผัสแรกนะใส่เข้าไปแล้วก็ลองเหยียบลองแบบกดดูนะครับอ๋อเมื่อกี้ก็ลืมเลยนะว่า ใส่แล้ว sizing เป็นไงไหมขอโทษทีเพื่อนๆเผื่อแบบใครตัดสินใจอยากตัดสินใจใจเร็วไง เอาผมลองปุ๊บ 1,200 เอากดซะเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวไซส์ให้แป๊บนึง เอาไซส์ให้สวมอีกที โอเค นะครับ จริงๆคู่นี้เนี่ย ใส่ เท้าผมเนี่ย เท้าผมนะ ยาวจริงคือ265เท้าผมยาวจริงคือ265นะครับ อันนี้ยังไม่ใส่ถุงเท้าเลยอะ แล้วก็บวกมาแค่1เซนก็คือ275 275 CHN หรือ 9.5 US ผมว่าคู่นี้ เลือก ใส่ตรงไซส์10 US ได้ก็คือบวก 1.5 เซนได้ แล้วจะดีกว่าด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าหน้ามันสั้นมากอะผมว่าผมคู่นี้ ใส่บวก 1.5 เซนน่าจะดีกว่านะครับ ถ้าส่วนตัวผมนะกับเท้าผมนะเท้าผมเป็นคนเท้าปกตินะครับไม่ได้กว้าง แต่ใส่แล้วรู้สึกว่าตอนนี้มันบวกมาแค่1เซนแล้วมัน ดูจะติดไปนิดนึง นะ ถ้าแนะนำก็คือบวก 1.5 เซน หรือใครจะบวก1เซนก็ได้นะ บวกได้แหละมันก็จะชับเท้าดีนะครับ บวก1ก็ได้บวก1ได้อยู่ แต่แนะนำบวก 1.5 ดีกว่าดูแน่นไปนิดนึง ครับโอเค วัดแล้วเรียบร้อยบอกไซส์เพื่อแล้วเผื่อใครใจเร็ว 1,200 บาทอยากจะกด9เดือน9ก็ลองดู แต่เมื่อกี้ลองใส่แล้วลองขึ้นมายืนลงมาเหยียบนะแบบสัมผัสได้เลย เด้งแน่นอน แต่จะสะท้านขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวต้องไปลองทดสอบดูนะครับว่ามันจะสะท้านเท้าขนาดไหนกับ irunsvan Heat 1.0 นะครับเพื่อนๆครับโอเคแกะกล่องรอรีวิวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย